สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าพามาชมรถกระบะฟอร์ดนะคะ ฟอร์ดคันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ เชื้อเพลิงเป็นดีเซลนะคะ ฟอร์ดปี ศูนย์เจ็ด เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีค่ะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทตามสภาพนี้เลยนะคะ รถได้สภาพแบบหน้าหลังเดิมๆค่ะ เครื่องดีแอร์เย็นนะคะ เป็นรถบ้านแท้ขับขี่ใช้งานได้ปกติ พร้อมใช้นะคะ สีสันก็มีบ้างนะคะ ตามอายุการใช้งานค่ะ ตามรูปเลยนะคะ ชมห้องเครื่องกันต่อนะคะ คันหน้าเดิมๆสวยๆ ตะเข็บเดิมๆเลยค่ะ ห้องเครื่องสวยงามตามรูปค่ะ ภายในนะคะ รถพร้อมใช้ค่ะทุกท่าน เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สนใจอยากได้คันนี้ไปใช้งานกันนะคะ ไม่ว่าจะซื้อไปใช้ซื้อไปขายต่อนะคะ ท่านสามารถติดต่อกับผู้ขายโดยตรงได้ค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ Ford นะคะ Ford ปี ศูนย์เจ็ด แคปเปิดได้ด้วยค่ะ ไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ ก่อนออกเดินทางก็อย่าลืมนัดหมายกับผู้ขายด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง แอดมินก็เพียงมาแนะนำให้ชมค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ก่อนจากการฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ